สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมขอนำท่านย้อนอดีตไปกับศึกวันทรงชัยตำนานที่คุณรอคอย ไฟนี้ตรงกับวันที่ 17 ตุลาคม 2545 ณ เวทีมวยราชดำเนิน 23 ปีที่ผ่านมาเป็นไฟที่เราเรียกว่า ไฟลืมหายใจระหว่างทางด้านมุมแดงครับแม่กำลังไล่ลำอยู่รุ่งฤทธิ์ ศิษย์จำลองมวยหมัดหนักกำปั้นโป้งปิดบัญชีจากอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองส่วนทางด้านน้ำเงินครับแสงแดงมวยหมัดรุ่งฤทธิ์ยกที่1ครับหมัดกับเขาโอ้โหมาถึงก็ตัดท้องตือโตไปการเปิดทักทายอย่างหนักๆแสงดาวว่าไงครับถีบนำครับ มวยเข่าเขาต้องมีการถีบนำแล้วตามด้วยเตะขวาครับเรียกว่ามวยเข่าถ้าไม่กลัวไม่หมัดก็จะยุ่งโอ้โหรุ่งฤทธิ์นี่เรียกว่ารูปร่างไม่สนครับสับไปที่ ทั้งขาหน้าขาหลังนี่สองไฟสองแข้งติดไปการตัดไม้ข่มนำนะหมัดซ้ายยิงเตะขาหลอกแล้วก็ จิ้มสายเต็มไปหน้าโอ้โหแสงดาวไม่สนครับหวดลำตัวเป็นหลักถีบหน้าขาโอ้โหเรียกว่า คุณมาผมไปมีอะไรแค่ยกแรกก็ใส่กันเปิดมาให้หมดครับโอ้โหรุ่งฤทธิ์สับ กะจะถอนรากถอนโคนแต่แสงดาวยังนิ่งครับแม่รูปร่างแกนี่สูงใหญ่นะครับเรียกว่าถ้าหมัดทำอะไร มวยเข่าให้มีจุดบอดไม่ได้นี่น่าเป็นห่วงว่าวงในจะเป็นยังไงครับแสงดาวขยับขยับเรียกว่าไม่หวั่นเกรงต่อพลังหมัดโอ้โหแสงดาวเตะขวาเน้นๆเข้าไปครับรุ่งฤทธิ์ว่าไงครับขยับจ้องเขม็งโอ้โหรุ่งฤทธิ์ นอกไม่สนจิ้มครับจิ้มซ้ายซ้ายอย่างเดียวซ้ายผ่านตลอดครับซ้ายมฤตยูครับแม่แต่พอเจอลูกหนักของแสงดาวอ่ะจำเป็นต้องถอยมาตั้งหลักนะครับดูชั้นดูเชิงว่าจะเปิดเกมยังไงนะโอ้โห ใช้หมัดขวาล่อหลอกขยับฮุกขวาแม่ซ้ายเนี่ยแสงดาวเหมือนจะรู้ทันครับขยับมาก็ขยับนะพร้อมที่จะหมายก้านคอโอ้โหลำตัวไปก่อนรุ่งฤทธิ์ซ้ายขวาซ้ายเลยครับออกชุดใหญ่แต่ยังแค่เฉียว แสงดาว ไปหมายก้านคอรุ่งฤทธิ์ก็เรียกว่าเรียกว่าเสียวไส้ติ่งทั้งคู่รุ่งฤทธิ์ตัดท้องแสงดาวขยับเดินเข้าไปเรียกว่าบอกอาการบอกไม่เป็นอะไรโอ้โหเตะโอ้โหลูกนี้รุ่งฤทธิ์โดนแข้งขวากระเด็น พี่เลี้ยงฝ่ายแสงดาวกวักมือลุยเข้ามานะเพราะเรามวยเข่าต้องเดินเข้าไปจับตีถ้าถอยจับตีมันจะไม่รุนแรงรุ่งฤทธิ์ขยับขยับเปิดขาสับขาสองแข้งซ้อนติดกันครับนะเรียกว่าทางด้านพ่อวนน่าจะสั่งว่า รุ่งฤทธิ์ครับ ให้เปิดเกมหนักๆที่ขาเป็นหลักนะเป็นการเปิดให้คู่ต่อสู้พะวงล่างขึ้นบนตัดลำตัวอีกแล้ว เนี่ย สำหรับรุ่งฤทธิ์เนี่ยผมกับท่านอาจารย์บี้บางลี่ครับโอ้โห ลูกนี้แสงดาวเตะก้านคอครับแม่เกือบจะคอหักเลยนะครับ เข้าไปหายอดแอดสมัยนั้นกับทางด้านรุ่งฤทธิ์สมัย 40 กว่าโลครับที่ อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองเพื่อมาต่อยศึกวันทรงชัยและเป็นแชมป์ด้วยนั้นถือเรียกว่าเป็นยอดแอดสมัยนั้นถือว่าระดับแนวหน้าของเมืองไทยครับรุ่งฤทธิ์ขยับขยับแม่ แค่ยกแรกก็ถือว่าต่างชาตินี่ลุ้นกันเรียกว่านั่งไม่ติดเก้าอี้โอ้โหแสงดาวครับสมศักดิ์ศรีครับเรียกว่าเล่นเนื้อเน้นเน้นหนักๆแม่แต่หมดยกแรกเสียก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อในยกที่2ครับมาเพื่อไม่ให้เสียเวลาแสงดาวเปิดฉากมาขยับเดินแต่รุ่งฤทธิ์ก็ดันเข้าไปครับเรียกว่า คู่นี้ใครเดินมักจะได้เปรียบรุ่งฤทธิ์สับไปที่หน้าขาแม่แต่แสงดาวบอกไม่สะทกสะท้านสายถีบนะครับ หมองูจะตายเพราะงูหรือเปล่าแสงดาวจิ้มหมัดรุ่งฤทธิ์ก็สะดุ้งเหมือนกันครับแม่ รุ่งฤทธิ์ก็โมโหสิครับคุณมาแย่งอาชีพผมรุ่งฤทธิ์จิ้มสายตรงนี้เต็มปลายคางครับสับ ขาหน้าอีกแล้วสับขาหลังอีกแล้วครับสับทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับแม่แสงดาวไม่สนครับคุณมาผมไปนะครับ นี่คือวงนอกผมไม่แพ้แต่วงในคุณมีอาวุธต้านผมหรือเปล่าแม่แสงดาวขยับหวดลำตัวเรียกว่าเป็นการทำให้รุ่งฤทธิ์เนี่ยอาจจะโดนแล้วจุกแล้วโอ้โหแสงดาวลูกนี้รุ่งฤทธิ์เนี่ย ตัดขาเรียกว่าลอยกลางอากาศนะแต่ไม่เป็นไรครับขอจะกินมากกว่านี้รุ่งฤทธิ์ขยับต่อยเต็มหน้าไม่เป็นไรเฉยๆแม่ ไม่รู้ว่าแสงดาวไปกินอะไรมารุ่งฤทธิ์พยายามแล้วพยายามอีกไม่มีโอ้โหแสงดาวครับแก้เกมด้วยการฟันศอกแล้วก็เตะที่ ลำตัวสลับก้านคอนะพี่เลี้ยงให้สั่งลุยครับแสงดาวขยับลำตัวอีกแล้วครับแม่เรียกว่า ยิ่งเดินยิ่งโดนครับรุ่งฤทธิ์ช่วงนี้ โดนทั้งซ้ายทั้งขวาแสงดาวมีหมัดมาเสริมขยับหมัดตรงอีกแล้วครับโอ้โหคู่แรกหมัดครับเรียกว่าใครดีใครอยู่ครับเรียกว่าไม่มีโอกาสได้พักผ่อนเลยสำหรับ คนชมต้องแบบไม่ต้องหายใจแล้วลุยเลยคนนี้มันจริงๆโอ้โหแสงดาวโดนหมัด2หมัด3หมัด2แต่เฉยๆครับรุ่งฤทธิ์ขยับแม่เรียกว่าเป็นวินาทีทองครับจับขาอีกแสงดาวว่าไงแสงดาวขยับโอ้โห เรียกว่าทั้งคู่เนี่ยแลกกันไปแลกกันมายังไม่มีโอกาสดูว่าวงไหนใครจะได้เปรียบครับแสงดาวจิ้มลำตัวจิ้มลำตัวจิ้มลำตัวสับแทงโอ้โหแทงซ้ายเข้าไปยังไงต่อแสงดาวแทงซ้ายครับเรียกว่าการจับทีเดียวหัวเหมือนจะหายแทงโอ้โหลูกนี้เรียกว่าถ้าเป็นยก5ก็ยุ่งนะครับแสงดาวกดแล้วแทงเต็มๆเข้าพุงกะทิของรุ่งฤทธิ์แม่ ชักมีอาการเหมือนกันรุ่งฤทธิ์ขยับถีบไว้ก่อนครับเป็นการผ่อนหนักเป็นเบารุ่งฤทธิ์พยายามไล่บอลแสงดาวล็อกรุ่งฤทธิ์ตีสู้เหมือนกันแสงดาวขยับออกมารุ่งฤทธิ์อัปคัตแต่ไม่โดนครับแสงดาวขยับทิ้งขวาต่อยท้องต่อยท้องต่อยหน้าโอ้โห รุ่งฤทธิ์ช่วงนี้ก็ถือว่ารับเหมาเหมือนกันครับแสงดาวล็อกบนล็อกบนแหมยกนี้เนี่ยแสงดาวทำได้ดีครับพอมีการจับวงในมาช่วยเนี่ยรู้สึกว่าแสงดาวเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นนะแต่ว่าเดินดีๆมาถอยอีกแล้วครับมาดูครับรุ่งฤทธิ์นะครับดันเข้าไปเพราะถ้าเกิดถอยเนี่ยรุ่งฤทธิ์ดูจะตัวเล็กลงเสียเปรียบโอ้โหแสงดาวแทงเข้าไปล็อกบนล็อกหัวหายแต่ยังจับตีไม่ถนัดนะครับ แต่การล็อกเนี่ยถือว่าแสงดาวได้เปรียบนะครับอยู่ที่ว่าจะอาศัยความได้เปรียบได้ไหมโอ้โหรุ่งฤทธิ์เดินเดินไม่หยุดอีกแล้วครับรุ่งฤทธิ์ครับยี่ห้อของศิษย์จำลองครับเดินเดินชนแสงดาวต่อยท้องรุ่งฤทธิ์ขยับขยับเปิดเปิดการ์ดไล่แขนรุ่งฤทธิ์แทงเข่าโอ้โหแสงดาวแทงซ้ายรุ่งฤทธิ์แทงขวาแล้วครับหมดยกที่2โอ้โหเรียกว่าเสียวสถิติอันนี้พี่เบิ้มสอวันชาตินะครับมาเชียร์ทางด้านแสงดาวศิษย์ครูใจเลยเดี๋ยวไปมันกันต่อในยกที่3ครับรุ่งฤทธิ์เนี่ยคุณพระบอลสั่งว่าถ้าถอยเนี่ยก็ไม่ไหวนะครับจะต้านมีต้องเดินชิงเดินก่อนรุ่งฤทธิ์ พยายามไล่แขนกันเพื่อจะฟันศอกโอ้โหฟันไม่ถนัดครับแสงดาวเหมือนจะรู้ครับเขาเป็นล็อกคอให้หัวหายล็อกคอไล่แขนแหมยังตีกันไม่ถนัดกรรมการบอกมานี่แยกกันมาก่อนแสงดาวจะจิ้มเข่ารุ่งฤทธิ์ตัดขาแล้วตัดขาตัดโอ้โหต่อยทั้งต่อยทั้งเตะเรียกว่าออกชุดใหญ่เหมือนกันแต่แสงดาวบอกเฉยๆครับสิวๆไล่แขนมากระชากตีโอ้โหแสงดาวนี่ตีมันเหลือเกินครับตีบนตีล่างแต่ว่าตอนนี้กำลังไล่แขนข้างล่างแหมไม่ถนัดครับรุ่งฤทธิ์ก็บอกว่าจะเปิดตำราสู้ฝ่ายพี่เลี้ยงน้ำเงินบอกให้ขวางหน้าแทงรุ่งฤทธิ์ตัดท้องเข้าไปรุ่งฤทธิ์ตัดท้องโดนแสงดาวล็อกคอ รุ่งฤทธิ์พยายามไล่แขนสู้รุ่งฤทธิ์แหมรุ่งฤทธิ์ตอนนี้ มีอะไรก็ต้องเปิดตำรามาสู้โอ้โหแสงดาวโดน ตัดขาล้มทั้งยืนโอ้โหรุ่งฤทธิ์เนี่ยไม่ธรรมดาพิษสงรอบตัวแสงดาวโดนรุ่งฤทธิ์เจาะยางถีบซ้ายเจาะยางอีกครั้งนึงโอ้โหแสงดาวล้มครั้งที่2โอ้ไม่ค่อยดีแล้วครับแสงดาวตอนนี้ก็จะเปิดตำราเดินแทงรุ่งฤทธิ์ตัดบนตัดล่างครับแทงรุ่งฤทธิ์แทงสู้แสงดาวล็อกคอได้เป็นไงตีได้ไหมแสงดาวไล่แขนรุ่งฤทธิ์แทง แทงไล่อาการไล่อาการ แสงดาวไล่อาการ รุ่งฤทธิ์พยายามแทงรุ่งฤทธิ์ไล่แขน ยังไม่ถนัดครับ แสงดาวจะเดินจับตีกับรุ่งฤทธิ์แทงรุ่งฤทธิ์ทั้งแทงทั้งต่อยครับแหมรุ่งฤทธิ์บอกไม่ปล่อยวินาทีทองรุ่งฤทธิ์พยายามค้ำไล่ต่อย แม่แสงดาวจับตีแสงดาวตีรุ่งฤทธิ์ไล่แขนรุ่งฤทธิ์ตีสู้แสงดาวแทงซ้ายรุ่งฤทธิ์ตัดขาล้มจะล้มไม่ล้มครับโอ้เสียทรงนิดนึงรุ่งฤทธิ์ทำไงรุ่งฤทธิ์ต้องเร่งต้องเร่งให้สุดครับไม่งั้นก็จะเหนื่อยเพราะเร่งมาสุดแล้วแสงดาวยังทนได้อยู่รุ่งฤทธิ์ไล่แขน แสงดาวแทงขวารุ่งฤทธิ์พยายามกวาดแม่กวาดไม่ลงครับกรรมการแยกซะก่อนนะครับแม่ คุณนี้ว่าระทึกใจครับพลิกไปพลิกมารุ่งฤทธิ์ขยับรุ่งฤทธิ์ขยับเตะไม่ถูกแสงดาวโอ้โหลำตัวครับเต็มเต็มแสงดาวต่อยท้องล็อกคอตีโอ้โหแสงดาวนะต้นอาจจะเป๋บ้างแต่ตอนนี้เริ่มดุแล้วแทงโอ้โหรุ่งฤทธิ์เนี่ยต้องเปิดตำรารับครับเพราะว่าตอนนี้ ไปขโมยเซียนมวยเข่าก็ต้องว่ามวยเข่าจะเป็นโดนเข่าย้อนเกล็ดหรือเปล่าเพราะหมองูอาจจะตายเพราะงูครับน้ำเงินมวยเข่ารุ่งฤทธิ์มวยหมัดแต่ไปแย่งมวยเข่าเขาจะเป็นปัญหาไหมรุ่งฤทธิ์ขยับโอ้โหตรงนี้โดนไปสองเข่ารุ่งฤทธิ์ จะต้องเดินตัดแข็งใจกัดฟันครับเตะตัดหนึ่งครั้งแม่ง้างต้นเตะอุ้ยโอ้เบิ้ลเบิ้ลแม่แสงดาวมีเป๋เหมือนกันครับไล่แขนกรรมการแยกไว้ก่อนนะครับมากลางเวทีฮึดเอาฮึดเอาฮึดเอารุ่งฤทธิ์ขยับ แสงดาวรุ่งฤทธิ์ต่อยแลกกับแสงดาวเตะขวาต่อยบนต่อยล่างแสงดาวเตะขวารุ่งฤทธิ์เตะซ้าย แม่เรียกว่าคุณมีอะไรก็ปล่อยเข้ามาครับหมดยกซะก่อนโอ้โหเหนียวใจโอ้โหเปิดฉากมารุ่งฤทธิ์ครับลุยไม่หยุดครับนอกไม่สนแล้วครับจิ้มบนจิ้มล่างทั้งศอกทั้งหมัดต้องมาแม่แสงดาวตั้งกำแพงไว้แม่ยิ่งตั้งกำแพงเนี่ยมันจะทำให้รุ่งฤทธิ์ลำบากรุ่งฤทธิ์จิ้มท้องจิ้มบนจิ้มบนบนโอ้โหซ้ายขวาซ้ายโอ้โหอัปคัตไล่แขนแม่ก็ยังติดแขนเกะกะโอ้โหเบิ้ลต่อยบนโอ้โหแสงดาวหงายท้องเลยโอ้โหกรรมการจำเป็นต้องยุติการชกโอ้โหรุ่งฤทธิ์ครับเหมือนสถานการณ์ยกที่ผ่านมาปลายยกจะแย่แต่ยกนี้ขึ้นมาไม่ปล่อยวินาทีทองเขาไล่ถล่มซ้ายขวาซ้ายเรียกว่าไม่เตะไม่เข่าแต่หมัดล้วนๆครับ